สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้น้องนานะจะมาทำอะไรนะคะ
ล้างมือค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องนานะนะคะ จะมาสาธิตวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง เจ็ด ขั้นตอนนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ ไหนมีท่าอะไรบ้างนะคะ
ปลาว่ายในหนอง
ปลาว่ายในหนองนะคะ
เต่าสองคลานไป
เต่าสองคานไปนะคะ ก็คือสองข้าง
ปูม้าขาใหญ่
ปูม้าขาใหญ่
ไข่ไก่สองฟอง
โอ้ไข่ไก่สองฟองแบบนี้นะคะ ใช่ไหมคะ แล้วอะไรอีกคะ
เด็กน้อยเหลาดินสอ
เด็กน้อยเหลาดินสอ
ขนมจีบห่อใบตอง
แล้วอะไรคะ ขนมจีบห่อใบตองนะคะ
ข้อมือใส่ทอง
และท่าสุดท้ายข้อมือใส่ทองค่ะ สองข้าง
โอเค
ล้างมือเจ็ดขั้นตอนไม่ยากเลยค่ะเย้
มือเจ็ดขั้นตอน เย้
ศูนย์สุขภาพเด็ก เปิดบริการทุกวันนะคะ